ทางพาณิชย์จังหวัดนะคะได้มีการนำสินค้าดีรวมถึงสินค้าชุมชนที่เรียกได้ว่าเป็นของดีของเด็ดในพื้นที่ ภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือมาจัดแสดงในพื้นที่กรุงเทพมหานครให้ได้ชิมได้ช็อปในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายเป็นการขยายตลาดให้กับผู้ประกอบการชุมชนด้วยรายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามได้ในสรุปข่าวรอบวันค่ะ
นายจิรศักดิ์ศรีเพชร พาณิชย์จังหวัดนครราชสีมา ร่วมกับพาณิชย์เหนืออีสาน จัดงานแซ่บคักอีสานลำขนาดเมืองเหนือ นำสินค้าชุมชนของดีภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มาจำหน่ายกว่า แปดสิบ ร้านค้า อาทิผัดหมี่ ส้มตำสูตรโคราช ผ้าไหมสุรินทร์ หม่ำชัยภูมิ สินค้า จี ไอ ได้แก่ เครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียน กาแฟวังน้ำเขียว มะขามเทศเพชรโนนไทย หอมแดงจากศรีสะเกษ และสินค้าซอฟต์พาวเวอร์กางเกงแมว เสื้อแมวโคราช ทั้งนี้กระทรวงพาณิชย์หวังเพิ่มช่องทางการตลาด ให้ชุมชนมีรายได้ สามารถช็อปได้ถึง สี่ กุมภาพันธ์นี้ ณ เจเจมอลล์ จตุจักร